โอเคครับก็สวัสดีครับจบทุกท่านก็วันนี้เราก็อยู่ในเกม saitama Battle Ground ในทันจิโร่จะมาจำลองการเป็นไซตามะ 24 ชั่วโมง โอเค น่าจะได้อยู่ ทันจิโร่นายเราทำได้ มาเลยเอ้ย เพี้ย ไม่ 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 มาเลย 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 เนี่ยมาเลย ทำไร ทำลาย ทำลาย โอ้โอ้โอ้โบโอ้โบ ละ มาเลย โป่ง เฮ้ย ไม่ ตายเลยคนนั้น นายไปฆ่าคนเออหน่อยดิอย่ามาฆ่าเรา โป่ง เฮ้ยหน้าเพื่อน เฮ้ยกูไม่รู้จักมึงไม่ใช่เพื่อนกูดีกว่าดิ no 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 โอ้ยตายแล้วอะไรตายจริง ไม่ได้ทันจิโร่แป๊บเดียวมันก็ตายแล้วเลยเนี่ยเอากดไว้เลย โบการแข่งนี่น่าจะไม่ใช่การแข่งแล้วมั้งเนี่ย น่าจะไม่ได้การแข่งธรรมดาแล้วเอ้ยนั่นมันนี่นะ นายทำเราต่ออะไรทำเราหรอ ร้อยอยากให้ ฮ่าฮ่าฮ่าเรียบร้อย ใช่ฮ่าฮ่า จำลองการใช้ทางไซตามะ 24 ชั่วโมง โอ้โห อุ้ย อุ้ยอุตส่าห์ขึ้นมา คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชม ผมดูก่อนเวลามันนานยังเนี่ย อุ้ยเพิ่ง2 นาทีเองไม่เอาเอาให้5 นาทีก่อนแป๊บนึง เรามาดูกันพีพีก็ต่อประมาณดีกว่า โอ้บโอ้โหแล้วมีแต่คนไอ้นี่เยอะๆอ่ะโอ้โหจะสู้ยังไง มีแต่คนอันนั้นเยอะๆและไอ้โอ้โห6,000 ขีดน่าจะไม่มีใครได้หรอกผ้าคลุมสีขาวนะ นี่ เอาแพ้นี่โกเต้แป๊บนึงเปลี่ยนตัวแป๊บฮันเตอร์ เต้ นี่ นี่โคตรเท่มาเลย เอ้ยไม่ได้เอ้ยมีคอนเซ็ปต์แป๊บนึงเพื่อนฆ่าตัวตายแป๊บฆ่าตัวตายได้ไหม ฆ่าตัวตายได้ไหมอ่ะ เฮ้ยเพื่อนเราเล่นตัวนี้ไม่เป็นไอ้อย่ามายุ่งกับเรา ฮึบ อย่าตาย ตายแน่เลยเนี่ย ตายเยอะอะ ผมเดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นฮีโร่หัวล้านดีกว่า เกิน ตำรวจเดี๋ยวเลือกตัวเติมแล้วนะเว้ยไม่ไหวนะเว้ย มาเลยเพื่อนมาเลย มาเลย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  มาเลยเอ้ยทำไมตีไม่ได้ตีไม่โดน ไปเลยขึ้นไป มาต่อยโป่ง โอ้ยโดนลัดปะน่ะ โอ้ เฮ้ยเกมนี้ถ้าโดนลัดไม่ใช่เรื่องเล่นนะท่านผู้ชมผมบอกแค่นั้นแหละ เฮ้ยแล้วนี่มันยุ่งอะไรเนี่ย เฮ้ยอย่ายุ่ง ตายเลย กัมบาดีกัมบาดีเอ้ยเซนจิเหรอเซนจิเหรอ ไม่ใช่ซันจิมึงไม่ใช่ซันจิ เอ้ยเอ้ากาโร่เป็นไรมากไหมเนี่ย กาโร่อยากโดนนักอ่ะ เฮ้ยเอ้า โดนลุมเหรอเนี่ยโอ้โหแล้วก็โดนลุมโอ้โหสุดยอด no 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 please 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 no โอ้ตายจริงนะเนี่ย ไอ้ไก่ เอ้ยตีกู โอ้ย มันไม่ โอ้ยป้างอดใช้ไปเลยโคตรเปลืองเลย ไอ้พวกนี้เหมือนมันรู้ดีแล้วว่า เหมือนมันรู้ดีแล้ว เอาเลยเมด โอ้แล้วโดนลุม โอ้ กี่คนมันเนี่ย เฮ้ยโบ เฮ้ย มึงลุมทำไมเนี่ย ลุมไหม ว้า เอาเป็นไปได้แล้ว ไม่ต้องหนีนะครับมึงเอง จับอะไรอ่ะ easy bro มาเลย เนี่ยไม่ easy โอ้ดูแกงแบงก็โอ้โหไปแค้นอะไรขนาดนั้นอะ มาเลยครับแจมด้วยอยากแจม อยากแจมครับ สวยมาก ไม่ ฮ่าฮ่าฮ่าทำแล้วไม่ดูเลยนะ โอเคคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับเอ้ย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  คลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับทุกคนบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันคลิปใหม่อ้อยอ้าบาย